ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບປັນຍາດີ IT Mate ຊ່ອງທີ່ຈະສ້າງມືໃໝ່ໃຫ້ກາຍເປັນມືອາຊີບໃນດ້ານ IT ມາໃນມື້ນີ້ຈະມາເວົ້າເຖິງການສ້າງປົກຊ່ອງ YouTube ຫຼາຍໆຄົນຕິດปัญหาในการตั้งค่าหรือว่าปรับขนาดของหน้าปกช่อง YouTube ຫັ້น ว่าปรับจั่งใดก็บ่ได้สัดส่วนจักเทื่อเฮ็ดจั่งใดก็บ่งาม มื้อนี้ทางอาจารย์นี่จะมีวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆมาบอกเนาะ แล้วก็สามารถเฮ็ดได้ในคลิปเลย ตัวอย่างการสร้างปกในมื้อนี้เนาะ ก็จะเอาโปรแกรม Photoshop เป็นตัวสร้าง ก็เฮาสามารถติดตามกันได้เลย ก็คือเริ่มจากการไปเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาก่อน โปรแกรม Photoshop ขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นให้เฮาไปตั้งขนาดหน้าปกที่เฮาต้องการ ในส่วนของขนาดครับหน้าปกหั้นทางอาจารย์ได้ไปวัดขนาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อความสะดวกของเฮา ให้เฮาสามารถใส่จำนวนตัวเลขที่อาจารย์ใส่เป็นตัวอย่างเข้าไปแล้วก็ตั้งเฮ็ดนำได้เลยเนาะ ก่อนอื่นให้ไปที่ไฟล์ หลังจากไปไฟล์แล้วให้ไป New เพื่อจะสร้างหน้าปกใหม่ขึ้นมา ในส่วนนี้เราจะเห็นคำว่า wide แล้วก็คำว่า height ในส่วนนี้ก็คือ wide ก็คือขนาดความกว้างของเอกสาร แล้วก็ height ขนาดความสูงของเอกสาร ในตัวอย่างอาจารย์ได้ตั้งไว้แล้วก็คือ 29.7 แล้วก็ 4.98 เซนติเมตร ที่สำคัญแม่นให้เราไปปรับเป็นเซนติเมตรนี่ก่อน จึงมาตั้งตัวเลขตามนี้ แล้วในส่วนของ resolution นี้ให้ไปเปลี่ยนเป็น 150 ให้ปรับเป็น 150 ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นว่าจะเป็น color mode หรือว่า background contrast อะไรต่างๆ ก็จะให้เป็นโหมด default ของทางโปรแกรมเลย เอาหลังจากนั้นแม่นให้เราไปใส่โอเค คลิกโอเคขึ้นมาแล้วก็จะได้หน้าปกว่างๆขึ้นมาแบบนี้ หลังจากได้หน้าปกวางขึ้นมา เราก็สามารถปรับแต่งหน้าปกของเราตามใจของเรา ที่เรามักได้เลย บ่ว่าสิเป็นการใส่ background อันนี้คืออาจารย์ได้สร้างตัวอย่างไว้แล้วเนาะบ่ว่าเป็นการใส่ background การใส่ข้อความเพื่อให้เขากดติดตาม หรือว่าใส่รูปภาพอย่างต่างๆ ที่เรา คิดว่าเป็นเอกลักษณ์ของเราเอง ใส่เข้าไป แล้วก็สุดท้ายหรือให้เป็นกด นี้ช่องทางในการติดตาม ช่องของเรา เมื่อเราแต่งในส่วนนี้เนาะ จนกว่าเราจะพอใจหรือว่าเราพอใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี้ ให้เรา กด save ไว้เนาะโดยการไปกด ไปไฟล์แล้วก็ไปใส่ Save As Save As แล้วก็ไปเลือก บนที่เราเก็บเมียนหลังจากนั้นเราก็ไปตั้งชื่อแล้ว จุดสำคัญอยู่บนนี้ก็คือให้เราไปตั้งขนาดของ โทษที่ นามสกุลของไฟล์ หรือเป็น format ของไฟล์นี้ให้เป็น PNG เนาะ PNG จึ๊กเข้าไป นี่จะเป็นแบบนี้ ก็จะได้ แบบนี้ หลังจากนั้นแม่นว่าโอเคหรือว่า save เข้าไป กด save เพราะอาจารย์นี่บอกว่ามีแล้ว อาจารย์ก็เลยโอเค อันนี้คือหมายความว่าเขาถามว่า ต้องการจะทับไฟล์เก่าบ่โอเคขึ้นไป แล้วก็มาในส่วนนี้ก็คือโอเคต่อ อีกทีหนึ่ง หลังจากเขา save ไฟล์ในส่วนที่ 1 แล้ว ลำดับต่อมาให้เขามาเบิ่งในส่วนที่2เนาะ ให้เขาเข้า Photoshop คือเก่าหลังจากนั้นคือให้เขามา New แล้วก็ให้ New เอกสารใหม่ขึ้นมา โดยขนาดของเอกสารก็คือขนาดส่ำเก่า ขนาดส่ำเก่า โดยปรับ width ให้เป็น29.7เซนติเมตร height 4.98เซนติเมตร resolution ให้เป็น150หลังจากนั้นก็โอเคไปเนาะในส่วนนี้อาจารย์ได้ตั้งแล้วอาจารย์จะบ่โอเค ก็คือเป็น cancel ออก เมื่อใดจะเห็นว่า มีขนาดแบบนี้ขึ้นมา ขนาดส่ำเก่าเบิดทุกอย่าง ขนาดส่ำเก่าเบิดทุกอย่าง แต่สิ่งที่เราเห็นแตกต่างมากคืออาจารย์ได้ตีเส้นเป็นสเกลไว้ ตีเส้นเป็นสเกลไว้ ตีเส้นสเกลไว้เพื่อหยังเพื่อจะบอกให้รู้ว่า ในส่วนของที่เป็นสเกล จะเห็นว่ามีสองสี่เหลี่ยมนี้ก็คือสองเป็นสีเทาๆตัวนี้ นี่คือขนาดของ รูปภาพหรือขนาดของช่องที่เราจะเอามาใส่ เมื่อเรา save เป็นไฟล์เดียวกันแล้วเราโหลดขึ้นไปใน YouTube มันจะได้ขนาดพอดีกันกับ รูปที่เราจะ ปรับขนาดใส่หัน ขั้นตอนต่อมาหรือลำดับต่อมาหันเราจะมาตีสเกลคืออาจารย์นี้ ก็คือตีเส้นง่ายๆ ตีเส้นแบบนี้ ให้มันได้คือของอาจารย์นี่ง่ายๆเนาะ โดยเส้นที่1ก็คือเส้นนี้ เราไปดึงมาตาใน ไม้บรรทัด เปลี่ยนเครื่องมือก่อน เป็นลูกศรเปลี่ยนเครื่องมือเป็นลูกศรแล้วก็ดึงมาจากไม้บรรทัดดึงออกมาเลย ดึงออกมาก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่งที่10 10.3 10.3 ดึงมาไว้ปึ๊บ แล้วเส้นที่2ก็คือเส้นนี้ เส้นที่2ก็คือเส้นนี้ ให้เราไปดึงมาคือเก่าดึงมาแล้วก็มาใส่ที่ตำแหน่งที่ 19.9 นี่ 19.9 อันนี้ในส่วนของแนวตั้ง แล้วที่นี้ว่าส่วนของแนวนอนคือ2เส้นนี้เส้น1นี้เส้น2นี่ เส้นที่1ในแนวนอนให้เราไปดึงมาตั้งเทิง นี่ มาดึงมาตั้งเทิง จะเป็นแบบนี้อันนี้อาจารย์ดึงมาแล้วอาจารย์ก็จะให้ไปดึงมาจากแผ่นทัดคือเก่า ดึงลงมาให้มาอยู่ที่ตำแหน่งที่เห็นว่าอันนี้คือไม้บรรทัดจะบอกเส้นใช่ไหม1จุดเท่าไหร่นี่1 5 6 1.6 เส้นที่1นี่เส้น 1.6 เส้นที่2ไปดึงมาคือเก่า มาถืออยู่ 3.3 เส้นที่2มาอยู่ 3.3 หลังจากเขาดึงเรียบร้อยแล้วเขาจะเห็น ตารางช่องว่างบนกลางๆของ รูปภาพเป็นช่องสี่เหลี่ยม ในช่องดังกล่าวเขาจะมีไว้เฮ็ดหยัง ในช่องดังกล่าวนั้นเขาจะมีไว้เพื่อ เอารูปที่เขาเซฟไว้ ในขั้นตอนที่1หันมาใส่ เอารูปที่เขาเซฟไว้ในขั้นตอนที่1หันมาใส่ การเอารูปมาใส่ก็ให้เราไปที่ไฟล์ แล้วก็ Open แล้วก็ไปหาตำแหน่งที่เรา หาโฟลเดอร์ ตำแหน่งที่เราเซฟเมียนไว้ตอนทำอิฐ ตอนเราเซฟใน ส่วนที่1เป็นไฟล์ PNG หันในความของอาจารย์จะเป็นตัวนี้เห็นไหมออกแบบ ปกช่อง แล้วก็โอเคขึ้นมา Open ขึ้นมา หลังจาก Open ขึ้นมาจะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม นี่ อันนี้คือเขาออกแบบไว้เมื่อตอนทำอิฐ ออกแบบไว้ตอนทำอิฐ นี่ทั้งๆนี้จะมีเป็น2เอกสาร หรือว่าเป็น2เฟรม แล้วทีนี้ เมื่อได้ ไฟล์ ในส่วนที่1ขึ้นมาแล้วให้เราย้ายไฟล์ตัวนี้นี้มาใส่ ในส่วนของที่เราตีตารางไว้บนหนึ่งครับ โดยการ วิธีการก็คือให้เราไปคลิกใส่ ลูกศรเปลี่ยนเครื่องมือเป็นลูกศรปึ๊บแล้ว ให้เราไป คลิก แล้วก็ลากไปเลยลากไปใส่ไฟล์ นี่ แล้วก็ดึงลงมาอย่าฝ่าวางเมาส์เด้ดึงลงมานี่มาวางไว้กลางเลยกะ ค่อยวางเมาส์ปึ๊บ ค่อยวางเมาส์ แล้วเราจะเห็นว่า ไฟล์ที่เราดึงมานี่มันเต็มเฟรมพอดีเลย เต็มเฟรมพอดีให้เรา ปรับขนาดโดยการ ย่อขนาดลง ย่อลง ให้มันได้พอดีกับ เส้นที่เราตีตารางไว้มื้อนึง นี่ เส้นที่เราตีตารางไว้มื้อนึง แล้วให้คลิกใส่ปุ่ม เครื่องหมายถูกนี้ ปั๊บ คลิกใส่ปุ่มเครื่องหมายถูก เมื่อปรับขนาดให้ได้ตามที่เราต้องการแล้ว หลังจากนั้นเราก็ เซฟ ในส่วนที่2นี่บ่ต้องเฮ็ดหยังก็คือเปิดขึ้นมาปรับขนาดให้มันพอดีกับ สเกลที่เราตั้งไว้แล้ว แล้วเซฟ แค่นั้น เซฟในส่วนนี้ก็ให้เซฟเป็นไฟล์ นามสกุลไฟล์คือ PNG คือเก่า PNG คือเก่าPNG คือเก่าเราเปลี่ยนเป็น นามชื่อ อาจารย์จะไปเป็น test นะ แล้ว เซฟ แล้วก็ในส่วนนี้โอเค ตกลง โอเคไป ก็ ในส่วนของการออกแบบและก็การตั้งสเกล ก็จะมีอยู่ใน2ภาคส่วน ที่ได้แนะนำไปเนาะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปที่ เราจะได้เฮ็ดต่อไปก็คือ ในส่วนของ เขา YouTube และอันนี้ ในส่วนของ YouTube แล้วก็อัปโหลดรูปปกดังกล่าวนั้น ลงเนาะโดยปกที่เราจะอัปลงก็คือ ปกที่เป็น ในส่วนของปกที่เราจะอัปโหลดลงใน YouTube ปัจจุบันให้เราไปเปิดเบิ่งอยู่ใน โฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้ก็คือ ในส่วนของอาจารย์โฟลเดอร์จะเก็บไว้ในส่วนนี้ก็คือ test นี้ แล้วก็ไฟล์ที่เราเซฟเมียน ให้ นี้ไฟล์ตัวนี้ที่อาจารย์เซฟเมียนเปลี่ยนวิวหน่อยหนึ่งเพื่อเราจะได้เห็น แจ้งเนี่ย ที่ไงโอเค ในส่วนของวิวจะเป็นลักษณะแบบนี้ จะเห็นมามีอยู่1 2 3 4ไฟล์ มี3อยู่4มี4ไฟล์ในส่วนของ PSD 2อันนี้ก็คือในส่วนที่เราออกแบบไปก็คือส่วนที่1ก็เป็นส่วนออกแบบปกช่อง ที่เราออกแบบใส่ กดติดตามใส่ที่ติดตามหรืออย่างต่างๆครับ ลงไปแล้วในส่วนของออกแบบช่อง ในส่วนที่2 PSD นี่ก็จะเป็น ปกที่เราจะอัพลงใน YouTube เนาะ และส่วนนี้ ที่เราเห็นเป็นรูปตัวนี้นี่จะเป็น ส่วนที่หนึ่งที่เราเซฟเป็น PNG ไว้ แล้วก็ตัว test นี้ ที่เราเซฟเป็น PNG อีกอันหนึ่ง จะเห็นว่ามี เมื่อเราคลิกเบิ่งจะเห็นเป็น ลักษณะของไฟล์ ที่เป็นแบบนี้ เนาะที่เป็นแบบนี้ เป็นอะไรก็คือมี เพียงแต่หน้าปกน้อยๆอยู่กลางๆส่วนขอบ สีขาว ก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆไว้ เมื่อเราอัปโหลดรูปลงก็คือเอาส่วนของ ไฟล์ test ตัวนี้ไปอัพลงใน YouTube แล้วจะได้สเกลของ ช่อง YouTube พอดี แล้วไว้บอกไว้อีกอย่างหนึ่งในส่วนของไฟล์ test ที่เราอัพลงไปตัวนี้ จะได้ขนาด ของจอ โทรทัศน์ แล้วก็จอคอมเนาะในส่วนของ จอโทรศัพท์ ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องได้ตั้งค่าอีกหน่อยหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามีเวลาอาจารย์จะได้แนะนำในคลิปต่อไป นี่คือวิธีการเฮ็ดปกช่องแบบง่ายๆเนาะซึ่งว่าก็จะมีหลากหลายวิธีบางคนก็จะเฮ็ดที่แตกต่างไปจากนี้เนาะในส่วนนี้ก็คือส่วนที่ สร้างขึ้นโดยตัวเองเนาะคืออาจารย์เองเลยไปลองมากับตัวเองเลยครับ ได้ออกแบบมา เพื่อให้เข้าใจง่าย แล้วก็สามารถปฏิบัติตามได้เลย คลิปนี้ก็จะเบิดแต่ซ้ำนี้เนาะถ้าผู้ใดเกิดมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ลงในถ่าย ทั้งลุมของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ทางอาจารย์ก็จะตอบคำถามให้ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดที่ลงลึกไปกว่านั้นก็จะ สามารถติดตามแล้วก็สามารถ คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เนาะก็ขอ เบิดคลิปนี้ซ้ำนั้นเนาะก็ สบายดี